ควายงามมาอีกแล้วจ้าเพศเมียนะคะใครอยากได้อ้วนๆตันๆแบบนี้ทักมาเลยจ้าศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าตัวนี้เพศเมียสูงร้อยเจ็ดนะคะเพศเมียสูงร้อยเจ็ดนะคะคุณแม่ของน้องสูงร้อยสี่สิบนะคะคุณแม่ของน้องสูงร้อยสี่สิบนะคะน้องสายฝนค่ะพี่น้องสายฝนนะคะน้องสายฝนนะคะตัวนี้นะคะสวยสวยงามงามมาให้อีกแล้วเด้อดูเอาจ้าสวยไม่สวยดูได้เลยพี่สวยไม่สวยดูได้เลยนะคะน้องสายฝนตัวนี้แม่ค้าเปิดไป สามหมื่นสองพันห้าร้อย สามหมื่นสองพันห้าร้อย ระยะทางส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลระยะทางส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะคะน้องสายฝนนะคะใครโทรรีบโทรนะจ๊ะดูสันคอซะก่อนดูค่ะสันคอซะก่อนคุณแม่น้องสูงร้อยสี่สิบคุณแม่สูงร้อยสี่สิบนะคะดูคอนะคะดูคอดูแข้งดูขาน้องสูงร้อยเจ็ดนะคะตัวนี้แม่ค้าเปิดไปให้ในราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย สามหมื่นสองพันห้าร้อย จ้ามีแม่พันธุ์ให้สองตัวมีแม่บล็อกให้สองตัวนะวันนี้นะนี่ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยคือกันเด้อตัวนี้สวยๆจ้าตัวนี้แม่ค้าเปิดให้ราคาเดียวกันตัวนี้แม่ค้าเปิดให้ราคาเดียวกันนะคะตัวนี้ชื่อน้องข้าวหอมนะคะตัวนี้ชื่อข้าวหอมนะคะน้องข้าวหอมนะคะน้องข้าวหอมนะคะตัวนี้น้องข้าวหอมอายุนะคะอายุน้องได้เจ็ดหกเจ็ดเดือนนะคะอายุหกเจ็ดเดือนนะพี่นะเล่นได้นะคะเชื่องเชื่องเลยนะคะตัวนี้ข้าวหอมนะคะ โทรก่อนได้ก่อนโทรช้าไม่ได้นะคะโทรก่อนได้ก่อนอ่ะดู นิ่งแล้วดูเลยค่ะ น้องข้าวหอมนะคะ อันนี้น้องสายฝน น้องสายฝนคุณแม่สูงร้อยสี่สิบนะคะคุณแม่สูงร้อยสี่สิบนะคะ พ่อสายพันธุ์ดีๆนะคะพ่อสายพันธุ์ดีๆนะคะดูแข้งดูขาดูตูดได้เลย น้องสายฝนจ้าตัวนี้น้องสายฝนใครจะรับคู่นี้รีบโทรเลยพี่น้องเปิดให้ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ใครรับคู่นี้ส่งฟรีระยะทางหนึ่งร้อยกิโลนะคะใครรับคู่นี้ส่งฟรีระยะทางหนึ่งร้อยกิโล ตัวนี้อายุประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะ หกถึงเจ็ด เดือน หัวใหญ่ๆโหนกๆนะพี่นะหัวใหญ่ๆโหนกๆสายพันธุ์พัฒนาได้เลยพี่ ตัวนี้นะคะพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะคะสวยมากน้องสวยมากจริงๆ อ้วนอ้วนตันตันๆนะคะอ้วนอ้วนตันตันๆได้หกเดือนนะคะ ส่วนใครส่วนใครที่อยากได้ของถูกไหมคะก็มีเด้อแม่ค้ามีอยู่เด้อของถูกๆเด้อ ของถูกจ้าของถูกนะคะ ส่วนราคาของถูกพี่ ของถูกน้องให้ไปเลยเจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะ เจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท ของถูกก็มีนะคะของถูกก็มีเด้อ เจ็ดตัวนะคะเจ็ดตัว เจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทแม่ค้าให้เจ็ดตัวเลยจ้า มีตัวเมียให้ทั้งหมดสี่ตัว ตัวเมียสี่ ตัวผู้สามตัวเมียสี่ตัวผู้สามนะคะอายุปีขึ้นนะคะอายุปีขึ้นนะคะ เจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะ ใครชอบของถูกทางนี้ใครชอบของสวยๆงามๆทางนี้เลยจ้าสองตัว วันนี้เอามาให้สองตัวนะคะน้องข้าวหอมกับน้องสายฝนน้องข้าวหอมกับน้องสายฝนนะคะ ตัวนี้ชื่อสายฝน ตัวนี้ชื่อข้าวหอมนะคะคนละตัวกันเด้อ สายฝนนะคะ พ่อพันธุ์ดีๆนะคะพ่อพันธุ์ดีๆนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะพ่อพันธุ์ดีๆนะคะ ใครรับคู่นี้รีบโทรเลยพี่น้องให้ตัวละสามหมื่นสองพันห้าร้อย สามหมื่นสองพันห้าร้อย พี่มาชอบของถูกของถูกน้องมีพี่ชอบของถูกของถูกน้องมีนะคะเจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทฝั่งนี้เจ็ดตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทใครชอบของถูกมีใครชอบของสวยๆงามๆมีจ้าดูสันคอได้เลยพี่ดูความสวยได้เลยเอาเป็น คู่ ซื้อซื้อเป็นคู่เลยพี่จะได้ส่งฟรีเลยนะคะซื้อซื้อเป็นคู่เลยนะคะน้องสายฝนกับน้องข้าวหอมพี่ ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้าแม่ค้าอยู่อำเภอตะการจังหวัดอุบลนะคะแบ่งให้สองตัวไปทำแม่บล็อกไปทำแม่พันธุ์ ข้าวหอมอายุหกเดือน ห้าหกเดือน สายฝนอายุไล่ๆกันนะคะสายฝนอายุไล่ๆกันนะคะ ใครชอบของถูกซื้อของถูกใครชอบของแพงซื้อของแพงพี่